สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ยามเช้าริมเจ้าพระยา ยังเป็นช่วงของบรรยากาศวันหยุดวันสงกรานต์นะคะ วันนี้พบกันวันอังคารที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อยู่กับคุณโก้กิติชัยและดิฉันกิติมาค่ะคุณผู้ชมเดินทางกลับกันมาหรือยัง
ครับ ครับวันนี้
เออ บางท่านเดินทางกลับมาแล้วนะ
ครับ แต่วันนี้เนี่ยยามเช้าริมเจ้าพระยาเป็นกรณีพิเศษนะครับ
อือฮึ
เนื่องจากเป็นบรรยากาศวันหยุดขออนุญาตนำสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมกัน
ค่ะ อืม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 
เป็นการบันทึกการเสวนาครับในประเด็นที่หลายคนกำลังประสบปัญหาในช่วงที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการหลอกลวงออนไลน์
ถูกต้องค่ะ
เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทาง The Publisher นะครับสำนักข่าวออนไลน์เพื่อสังคมมีการจัดเสวนาในหัวข้อจิบกาแฟแลสยาม ทางออกประเทศไทยในยุคที่มิจฉาชีพครองเมือง จัดขึ้นเมื่อ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับห้องประชุมศูนย์นวัตกรรมทางการทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ
ค่ะ
ซึ่งผมขออนุญาตทาง The Publisher นำเอาเทปบันทึกตอนนั้นเนี่ยมาเผยแพร่เนื่องจากว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
อา ค่ะ
ในช่วงแรกแล้วก็ช่วงที่สองของยามเช้าริมเจ้าพระยาวันนี้
ค่ะค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกลโกงมิจฉาชีพออนไลน์ สิบแปด วิธี สิบแปด ชนิด
คุณติ๊กเลยนะว่าคุณเคยเจอชนิดไหนบ้าง เพราะมั่นใจว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเจอมาแล้ว แต่คุณผู้ชมคะ
ครับ
มันมีบางรูปแบบที่เราไม่คิดว่ามิจฉาชีพจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
มีค่ะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่แล้วแม้กระทั่งบางทีเราระวังแล้วเนี่ยแต่บางทีใจเราอยาก่ได้ของอะไรมากแล้วเราไม่ทันไงรีบโอนก่อนเพราะเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวคนอื่นมาแย่งแบบเนี้ย
ใช คุณผู้ชมคะ เขามีวิธีการในการพูด
ใช่
จำได้ว่าเคยมีเจ้าหน้าที่อ่ะ
เออ
เขาไปบุกที่ที่ชายแดนเลยนะที่เป็นแบบตึกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลย
ครับครับ อืม
เขาจะมีใบ บอกเขาจะมีการอบรมก่อน อบรมเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีใบเลยว่า หมายถึงใบคำพูดจะตอบยังไง
ครับ
ว่าถ้าเจอแบบนี้คุณจะหว่านล้อมจะอะไรยังไง
อืม
น่ากลัวมากคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ทันกลโกงเหล่านี้นะคะ
ครับ ครับ วิทยากรสองท่านสำหรับช่วงเบรกแรกและเบรกที่สองนะครับพันตำรวจตรีภากฤษกฤตยพงศ์สารวัตรฝ่ายทะเบียนประวัติอาชญากรห้ากองทะเบียนประวัติอาชญากรสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจและร้อยตำรวจเอกพิชยพงศ์โสมกุลรองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบินตำรวจทั้งสองท่านจะมาให้ความรู้ในเรื่องรู้ทันกลโกงมิจฉาชีพออนไลน์
อือฮึ ค่ะ
สิบแปด กลโกงมิจฉาชีพนะครับอันนี้ผมตัดมาเฉพาะบางส่วนถ้าคุณผู้ชมอยากรับชมเต็มๆเนี่ยไปรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook หรือว่า YouTube ของ The Publisher สำนักข่าวออนไลน์เพื่อสังคมขอขอบพระคุณ The Publisher มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ
โดยหลักๆเนี่ยนะครับของคนที่เป็นมิจฉาชีพในโลกออนไลน์เนี่ยนะฮะเขาจะใช้อวตารเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะทำไมก็ถึงใช้อวตารเพราะว่าเป็นการปิดบังตัวเองนะครับหรืออาจจะปลอมแปลงคนอื่นอันนี้ก็เรียกอวตารเหมือนกันนะครับก็คือว่าสมมุติว่าผมเอารูปผู้กองไอซ์มาอย่างเงี้ยนะฮะสร้างเพจปลอมขึ้นมาสร้าง
ครับ
Facebook ปลอมขึ้นมาแล้วหลอกขายของโดยเอา บริษัทหรือร้านค้าที่ไม่อยู่จริงตั้งขึ้นมาแล้วหลอกขายของ อันนี้ก็มีกรณีเหมือนกันนะฮะและพวกนี้นะครับก็มักจะใช้บัญชีม้าหรือบัญชีที่จดในชื่อคนอื่นนะฮะ
ครับเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเรามาพูดกันว่าบัญชีม้าคืออะไรนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกัน ใช่ ครับ
อ่ะอย่างที่เห็นนะครับอันนี้ก็คือการสั่งซื้อนะครับแล้วก็ไม่ส่งของนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ของไปนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะมีแพลตฟอร์มที่อาจจะเจอกันหลายๆคนนะครับที่เอาไปหลอกผู้เสียหายนะครับผม
ครับทีนี้ขอวิธีการป้องกันและข้อสังเกตนิดๆครับผู้กองไอว่าเราจะป้องกันและสังเกตยังไงครับ
ครับเบื้องต้นนะครับก็อยากให้พี่ๆเลือกจากแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือก่อนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราอย่าไปดีลกับร้านค้าตรงอย่างที่พี่ๆเขาลองซื้อมานะครับผมอยากให้ลองผ่านแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือก่อนนะครับหลังจากนั้นครับให้พี่ดูรีวิวนะครับอ่านรีวิวให้ดีก่อนแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่ารีวิวจะไม่มีปลอม
อืม
นะครับปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพ พัฒนาไปอีกนะครับกลายเป็นว่ามีรีวิวปลอมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดีนะครับรีวิวแล้วก็ต้องมาดูอีกว่ามันมีคอมเมนต์อะไรยังไงบ้างนะครับหรือบางทีครับถ้าสมมติเราจะซื้อสินค้าอันใดอันหนึ่งเนี่ยแนะนำว่าให้ลองแชทไปคุย
ลองแชทคุยดู
แชทคุยเลยกับผู้ขายนะครับขอข้อมูลเพิ่มขอรูปเพิ่มดูซิว่าร้านเนี่ยมีข้อมูลให้เรามากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นในการเช็ค
แล้วถ้าเช็คจากฉลาดโอนล่ะ
อ่ะอันนี้เดี๋ยววันนี้เรามีทีมฉลาดโอนมาด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเรามีวิวัฒนาการต่างๆในการเช็คเบื้องต้นในการของตรวจสอบมิจฉาชีพ
อ่า ครับ ครับ
นะครับอย่างเช่นเว็บฉลาดโอนเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้เหมือนกันนะครับพี่สามารถเอาชื่อหรือเอาเลขที่บัญชีนะครับเอาไปลองคีย์ดูนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลขึ้นมาว่าอันนี้เคยมีคนแจ้งเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่ามีความเสี่ยงหรือเปล่านะครับก็เป็นการคัดกรองเบื้องต้นได้อีกอย่างหนึ่งนะครับผม
ครับ อ่า ครับ
โอเค
อ่ะและอีกอันหนึ่งครับ คือหลอกให้ทำงานเสริมออนไลน์พี่ๆครับพี่ๆเคยเห็นไหมครับที่ว่ามีข้อความเด้งมาหาเราหรือแม้แต่เราจะเจอใน Facebook หรือสื่อโซเชียลต่างๆนะครับว่าทำงานอยู่บ้านแป๊บเดียวนะฮะแค่กด ติ๊กติ๊กติ๊กได้ตังค์ละนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่า
อ่า
พวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับเขาจะใช้วิธีด้วยการที่ว่าส่งข้อความมานะครับบอกว่ารายได้ดีทำภารกิจแบบนี้นะครับก็ได้เงินนะฮะซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเขาจะให้สมัครเป็นแพ็กเกจนะฮะ เขาจะให้เราชวน add ไลน์เข้าไปนะครับมีการคุยรายละเอียดมีการสอนมีการ coaching นะฮะ พอเราจ่ายตังตามแพ็กเกจนะครับแรกๆเนี่ยเราอาจจะได้จริงนะครับพี่ไอซ์
อืมครับ
เราได้จริงเลยซึ่งมันคือความสร้างความน่าเชื่อถือขึ้นมานะครับว่าเฮ้ย ถ้าเกิดอันเนี้ยยังได้ถ้ายิ่งทำสูงขึ้นเนี่ยเงินมันจะเยอะขึ้น
ก็ต้องได้สิใช่ไหม
เยอะขึ้นเยอะขึ้น ใช่มันก็ต้องได้สิ
เริ่มจากเล็กน้อยก่อนนะครับให้เหยื่อตายใจก่อนนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ต้องบอกว่ากรณีนี้เนี่ยก็มีคนที่หลงเชื่อเป็นจำนวนมากนะครับ
ครับ
ลงลงไปจากทีละหลักร้อยเริ่มเป็นหลักพัน
อ่า
พอเริ่มเป็นหลักหมื่นเพิ่งมาเอะใจว่าเอ๊ะหรือว่าอันนี้เป็นมิจฉาชีพ
ครับ
นะครับก็จะมารู้ตัวทีหลังเมื่อสายไปแล้ว
แล้วถอนเงินออกมาได้ไหมทั้งหมดเนี่ย
ท้ายที่สุดนะครับมิจฉาชีพก็จะไม่ให้เราถอนเงินนะฮะก็จะหายไปเลยนะครับผม
อืม ก็คือภารกิจที่เขาให้ทำเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะล้อกับข้อแรกนะฮะ ก็คือการไปกดไลค์ การไปรีวิว การไปคอมเมนต์นะฮะ เพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเพจปลอมบ้างแหละ หรือแม้แต่ Facebook อวตารอะไรก็ตามแต่ที่เขาจะสร้างขึ้นมานะครับ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นลูปของจินตนาการของมิจฉาชีพเลยที่จะสร้างเรื่องสร้างราวให้ทำอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
แต่โดยหลักนะครับ เขาก็จะใช้วิธีการที่ว่า ให้เพิ่มเงินไปเรื่อยๆอ่ะถ้าคุณอยากจะถอนได้
อืม
คุณคุณจ่ายค่าธรรมเนียมหน่อยละกัน เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปนะครับ หรือแม้แต่ แพ็กเกจเนี่ยมันมีสัญญาตามนี้นะ คุณก็ต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะถอนในสิ่งที่คุณเนี่ยจะเอาออกมาให้ได้
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วครับ ก็จะเป็นกลโกงของมิจฉาชีพเพื่อที่จะให้หลอกเงินเราให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับที่หลอกทำงานออนไลน์นะครับ จาก เอส เอ็ม เอส บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสรุปอันนี้อีกนิดนึงนะครับ
ครับ
ก็คืองานเสริมออนไลน์เนี่ยนะครับ เราจะเริ่มเป็นแบ่งเป็น สาม เอฟ นะครับ ก็เป็น F แรกก็จะเป็น first job นะครับ ก็คือเริ่มจากการทำงานและได้เงินจริงๆนะครับ ส่วน F ที่สองก็คือ finish job ก็คือเมื่อคุณทำภารกิจเสร็จเนี่ย คุณก็จะได้เงินนะครับแต่ท้ายที่สุดครับจะไปที่
อ่า
fail job หรือ F ที่สาม
ครับ
ก็คือเงินนั้นไม่มีอยู่จริงนะครับ
แล้วก็ไม่ได้จริงๆด้วย
ไม่ได้เลยกลายเป็นว่าคุณถูกหลอกทำภารกิจไปแล้วนะครับ
อืมครับก็ต้องบอกว่าจะทำงานเสริมออนไลน์อะไรพวกนี้ก็ต้องระวัง
คืออย่างพี่ๆเนี่ยเราไม่ห่วงหรอก
นะฮะ
แต่บางทีเนี่ยมีลูกหลานนะผมมีเคสจริงเลยที่มาปรึกษาผ่านทางเพจกากินังนะครับว่า โดนแบบนี้คืออยากจะหาเงินทำงานด้วยตัวเองนะครับ แต่กลายเป็นว่าโดนมิจฉาชีพหลอกไปเป็นแสนเลยนะครับ อันนี้ก็ก็น่าเห็นใจเหมือนกันที่น้องที่เป็นเหยื่อโดนไปนะครับ
อ่ะผมขอถามพี่ไอซ์ข้อหนึ่งดีกว่า ปกติเนี่ยเวลาเราจะทำงานเนี่ยมันประหลาดมากเลยนะเวลาเราทำงานอ่ะเราจะต้องใช้แรงเพื่อที่จะได้เงินมาถูกต้องไหมแต่ทำไมเราต้อง
ครับ
สมัครแพ็กเกจเพื่อที่จะทำงานอันนี้มันผมรู้สึกว่ามันไม่ make sense เลยไหม
ใช่ บางทีถ้าเราไม่ได้คิดถึงจุดนี้มันก็เป็นอะไรที่ย้อนแย้งกันนะครับว่าเอ๊ะเราไปทำงานเราควรจะได้ค่าจ้างนี่
อืม ครับ อ่าใช่
ทำไมเราต้องไปเสียเงินหรือไปเอาเงินและดึงเงินออกมาอีกนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นหลักของมิจฉาชีพนะครับที่มาหลอกเรานะครับผม
อ่ะแล้ววิธีป้องกันนี่นะครับเราจะป้องกันยังไงบ้างครับอันนี้
ครับวิธีการป้องกันนะครับ เมื่อเห็น เอส เอ็ม เอส เข้ามาเชิญชวนนะครับในการทำงานเสริมออนไลน์ประเภทต่างๆเนี่ยก็ขอให้อย่ากดเข้าไปนะครับ
อืม แต่สมัครไปทำเลย
ไม่ห้ามสมัครนะครับ
ไม่ใช่โอเค
ห้ามสมัครนะฮะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยากจะหางานเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ไปในแหล่งที่มันน่าเชื่อถือดีกว่านะครับไปศึกษาผ่านเอ่อไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ทางกรมกระทรวงพาณิชย์ หรือว่ากรมการจัดหางานอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
หรือไปสมัครในที่ที่เป็นแบบ walk in ก็ไปสมัครก็จะดีกว่านะครับผม
ครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพออะไรที่เป็นโลกออนไลน์เนี่ยนะฮะมันจะไม่ได้ผ่านการคัดกรองทุกอย่างจะเร็วทุกอย่างจะถูกสร้างขึ้นมาโดยใครก็ไม่รู้ที่จะสร้างขึ้นมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราเจอข่าวสารต่างๆหรืออะไรก็ตามแต่ในโลกออนไลน์เนี่ยขอให้เรามีสตินะครับแล้วก็ วิเคราะห์แยกแยะให้ดีนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญ ข้อที่สามครับ
อ่ะ ต่อไปครับเงินกู้ออนไลน์ครับ
เงินกู้ออนไลน์ดอกเบี้ยมหาโหด
ครับ
ส่วนใหญ่มันจะมีอยู่สองแบบใช่ไหมครับพี่ไอครับ
ครับ
แบบแรกครับ เงินกู้แบบแรกเลยนะฮะก็คือ เงินกู้ทิปเงินกู้ทิปนี่มัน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 คืออะไรมันมันมันคือของคนชื่อทิปหรือเปล่า
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่คนมี
ไม่ใช่เงินกู้คนชื่อทิปใช่ไหม
มีพี่ๆท่านไหนชื่อทิปไม่ไม่มีนะฮะเป็นเงินกู้ทิปก็คือหมายถึงว่า
อ่า
เงินกู้ที่มีมีอยู่จริงนะครับ
ไม่มีอยู่จริง
ครับ
แล้วมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง
ก็คือสมมุติว่าพี่เริ่มจะกู้เงินนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าพี่เริ่มจะกู้เงินเนี่ย
ครับ
พี่ก็อาจจะไปหาแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะครับพี่ก็ไปกรอกข้อมูลเริ่มก่อนเลยไปกรอกข้อมูลให้ข้อมูลเขา
อืม กรอกข้อมูล
ใส่เลขที่บัตรนะครับ
อ่า
หวังว่าเราจะกู้เงินได้นะครับหลังจากนั้นครับอาจจะมีการเสียค่าธรรมเนียม นะครับ
เสียค่าธรรมเนียมอ่ะสมมติเลยวันนี้ผมอยากกู้ หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
ผมไปเจออากู้ออนไลน์
ครับ
ที่หนึ่งนะฮะผมก็บอกเขาเลยว่าพี่ผมอยากกู้เนี่ยผมต้องทำยังไงบ้าง
ครับก็ติดต่อมาเลยผมก็บอกว่าอ่าถ้าคุณจะกู้เงินใช่ไหมคุณเสียค่าสมัครก่อนห้าร้อย
ครับ เสียค่าสมัครก่อนห้าร้อยแล้วก็ต้องเอาบัตรประชาชนไปยืนยันไปสมัครด้วย
ครับ
อ่ะส่งให้ข้อมูลให้หมดเลย
ผมก็ โอนมาปั๊บห้าร้อยนะครับคุณจะกู้เท่าไหร่นะครับหมื่นหนึ่ง
อืม หมื่นหนึ่งครับ
โอเคเดี๋ยวคุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแรกเข้าอีกนะครับแล้วก็เป็นค่าดอกเบี้ยค้ำประกันเงิน
อืม
อ่ะก็โอนขออีก
อ่า
หนึ่งพัน
หนึ่งพันเป็นพันห้าแล้วนะฮะตอนนี้
ครับ พันห้าครับ
ครับ
พอเสร็จปั๊บกรอกข้อมูลอะไรเสร็จอยู่ๆหายผมหายไปเลย
เฮ้ย มันมีอย่างนี้ได้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ฮะผมหายไปเลยแปลว่าเงินกู้ที่พี่จะได้กลับกลายเป็นไม่ได้นะฮะ
เราเสียคือเราจะกู้เงินแต่เรากลับกลายเป็นว่าเราต้องจ่ายเงินให้กับมิจฉาชีพ
ครับ
อันนี้คือเรียกว่าเงินกู้ทิพย์
เงินกู้ทิพย์เอาเป็นว่าบางทีเราเราหน้ามืดอ่ะเราจะกู้เงินเราก็พยายามหาแหล่ง
อ่า อ่า มันร้อนเงินอ่ะมันด่วนจริง
ใช่ เราก็ไม่คิดว่าจะโดนนะครับแต่แบบนี้ก็จะเป็นที่คนโดนโกงกันไปเยอะ
ๆครับ อ่า
นะครับ
อ่ะและอีกแบบหนึ่งครับ
อีก
ก็คือเงินกู้ดอกเบี้ยโหดนะฮะดอกเบี้ยโหดยังไงผมถามพี่ๆก่อนนะฮะว่าพี่ๆเคยเจอไหมครับอยู่ๆใครก็ไม่รู้โทรมาแล้วบอกว่า พี่รู้จักกับคนที่ชื่อตึ๊ดๆนี่หรือเปล่าเขาเอาชื่อพี่ไปค้ำ มีไหมฮะ มีใช่ไหมครับพี่เคยโทรมาหาพี่อย่างนี้เลยไหมฮะ แล้วแล้วพี่รู้จักคนนั้นไหมฮะ ไม่รู้จักเลยผมขออนุญาตบอกนิดนึงนะฮะว่าทำไมเขาถึงโทรมาหาเราได้สมมติ ผมเนี่ยมีเบอร์พวกพี่ๆอยู่ ในโทรศัพท์ของผม ผมไปกู้เงิน เอาให้เข้าถึงรายชื่อโทรศัพท์ข้อมูลทุกอย่างนะฮะโหลดแอปนอก store มานะครับเรียบร้อยปุ๊บโดนไม่รู้จะโดน bug โดนมัลแวร์หรือเปล่าไม่รู้แหละแต่มันเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้กู้เงิน ผมก็เอาไปกู้ปุ๊บ พอ เงินกู้เนี่ยมันก็จะโอเวอร์มากนะครับดอกเบี้ยจะโอเวอร์มากอย่างเช่นโอ้โหดอกละร้อยดอกอะไรแบบมันมันมันเกินไปอ่ะพอเกินไปเราก็ไม่คิดที่จะจ่าย พวกนี้มิจฉาชีพเนี่ยเขาก็จะไล่โทรไล่โทรหารายชื่อของเราที่มันเข้าถึงมือถือนะฮะโทรไปเรื่อยๆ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 เลยนะครับโทรไปจนเกิดความรำคาญเกิดความประจานขึ้นมานะฮะจนบางทีเนี่ยก็จะมีคนที่อยู่ในรายชื่อโทรศัพท์ของผมสักคนหนึ่งเนี่ยอาจจะจ่ายตังค์เพื่อจบปัญหาก็ได้
อืม
นะครับซึ่งมันมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่จริงๆ
ครับ
นะครับทีนี้ฮะถ้าเราต้องการกู้จริงๆอะครับพี่ไอซ์เราควรจะ กู้ยังไงอะมาเฟียแถวบ้านได้ไหม
เอ่อจริงๆก็แนะนำว่าไปธนาคารธนาคารดีกว่านะฮะ
อ่า
จริงๆหรือว่าสวัสดิการของบางที่ทำงานเนี่ยเขาอาจจะมีให้กู้นะครับกู้สหกรณ์บ้างกู้อะไรบ้างนะครับก็จะเป็นอะไรที่มันปลอดภัยกว่าครับ
ครับ อืม
เพราะว่าเมื่อเราไปเจอในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าต้นทางต้นเงินมาเป็นอะไรหรือสมมุติว่าพี่ไปกู้มาจากแอปที่ผิดกฎหมายและเป็นเงินที่ผิดกฎหมายมา
ครับ อ่า
พี่อาจจะเป็นเส้นทางการเงินผิดกฎหมายไปเลยก็ได้
อย่างเช่นสมมุติว่า บัญชีนั้นเป็นบัญชีของท่อนำเลี้ยงของเว็บพนัน
อ่า
ที่โอนเข้ามาซึ่งเป็นบัญชีม้าอีกทีนึง
ครับ ครับ
ก็มีสิทธิ์ที่เราจะโอเวอร์ไปด้วยไหม
ใช่พี่ก็อาจจะมีชื่ออยู่ในเครือข่ายเว็บพนันไปด้วย
อ๋อครับ
นะครับ อันนี้ก็คือว่าถ้ากู้นะครับแนะนำว่าไปที่ที่เราจับต้องได้ที่เราเห็นดีกว่า
อย่างเช่นมาเฟียแถวบ้านได้ไหม
มาเฟียแถวบ้านก็ยังน่ากลัวอยู่นะฮะสวัสด
ก็ไม่ได้นะ
นะครับ
ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
ก็ก็อย่าดีกว่านะฮะอย่าดี
อาจ อาจจะโดนกระทืบได้
อย่าดีกว่านะครับ
โอเคครับ
ครับ อ่ะต่อมา
ทีนี้ฮะ หัวข้อเด็ดของเราผมว่าหลายๆท่านนะฮะคงจะรอหัวข้อนี้นะฮะก็คือแก๊ง call center หลอกโอนเงิน
ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่เคยโดนเลยถูกไหมฮะ มีใครไม่เคยโดนไหมครับขอไม่เคยโดน call center โทรหามีไหมฮะ
มีไหมฮะมีใครไม่แก๊ง call center ไม่เคยโทรมาหาเลย
แปลว่าทุกท่านเลยนะฮะอ่ะ
ทีนี้ฮะขออนุญาตอธิบายเรื่องการทำงานของแก๊ง call center หน่อยนะฮะ ผมบอกได้เลยว่าแก๊ง call center เนี่ยไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับเขาจะอยู่ตามต่างประเทศละกันแต่ก็ไม่ใช่ประเทศที่
อาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านบ้าง
เท่าไหร่นะอืม อาจจะอยู่ที่ไหนก็สักที่หนึ่งอะนะครับ
หรือเป็นอาสักที่หนึ่งในโลกนี้
อ่านะฮะคือพวกนี้ที่เขาโทรมาเนี่ยจะสังเกตไหมครับพี่ว่าจะมีบวกอะไรก็ไม่รู้โทรมานะฮะ
เป็นตัวเลขแปลกๆเคยเห็นไหมฮะเป็นบวก
อ่า พวกนี้นะครับเขาจะใช้วิธีการโทรด้วย Voice over Internet Protocol หรือที่เราเรียกกันว่า วี โอ ไอ พี นะฮะถ้าเอาให้เก็ตง่ายๆเข้าใจง่ายก็คือมันเหมือนการโทรไลน์ที่ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตในการโทรเข้าหาเรานะฮะมันจะเป็นบวกบวกบวกบ้างหรือแม้แต่กระทั่งจะเป็นชื่อขึ้นบ้างตามให้มันเชื่อมกับแอปบ้างอะไรพวกนี้นะครับโดยพวกนี้การทำงานของเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีพนักงานสายนะครับโดยพวกนี้เขาจะอ้างเป็นพนักงานอะไรก็ตามแต่นะฮะโดยแก๊ง call center เนี่ยมักจะใช้อยู่สองวิธีครับคือการใช้ เอ ไอ หวานเข้าไปนะครับก็คือสังเกตไหมฮะโทรมาปุ๊บสวัสดีค่ะโทรมาจากไปรษณีย์ไทย ให้กดเก้าคุณมีอะไรนะ
พัสดุตกค้าง
พัสดุตกค้าง แต่ พี่ไม่ได้ส่งพัสดุเลย แต่ก็มีพัสดุตกค้างมา
ครับ
งงไหมครับงง พอโทรเข้าไปปุ๊บเสร็จพวกนี้เขาก็จะแกล้งทำเป็นอ่าบอกว่าอ่าเป็นเจ้าหน้าที่ก่อนนะฮะแล้วบอกว่าคุณมีพัสดุตกค้างซึ่งมีข้อผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะฮะให้คุยกับเจ้าหน้าที่ เป็นเจ้าที่ตำรวจขึ้นมานะครับพอเป็นเจ้าที่ตำรวจปุ๊บ
ครับ
ก็สวัสดีครับผมพันตำรวจโทอัครกำกูลนะฮะตึ๊ดๆขึ้นมา อ่ะโดยอ้างชื่อซึ่งตำรวจนายเนี้ยคงจะเป็นตำรวจที่มีตัวตนอยู่จริงไง
อ่า
อ่าเพราะเขาก็หาข้อมูลมาแล้ว
หาข้อมูลแล้ว
สมัครไลน์ขึ้นมาเป็นหน้าตำรวจหล่อๆแบบนั้นเลยนะครับหล่อๆแบบนั้นเลยขึ้นมาเป็นเป็นเป็นไลน์ขึ้นมาอ้างว่าเป็นโอ้ตำรวจไซเบอร์มาขอขอตรวจสอบ
ครับ
เส้นทางการเงินหน่อย
ครับ
โดยให้โอนเงินมาให้
อืมมันฟังดูแปลกๆนะครับ
อ่า มันฟังดูแปลกๆไหม
เราจะตรวจสอบเส้นทางการเงินยังไงเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเราให้ทางไซเบอร์เขามาบอกเรื่องเทคนิคดีกว่าว่ามันเป็นไปได้ไหมอะไรยังไงนะครับ
อ่า เมื่อมิจฉาชีพบอกว่าให้โอนเงินพระเมื่อตรวจสอบเงินอย่างเงี้ย พี่พี่ลองคิดตามผมนะ เวลาพี่โอนเงินมาให้ผมเนี่ยผมจะตรวจสอบเป็นหน่วยเหรอ
ตรวจทางอากาศหรือยังไงนะฮะ
ถูกต้องไหม อ่าแต่ถ้าเกิดพี่เอาเป็นแบงค์พันเป็นปึกให้อ่ะผมจะตรวจสอบจากลายนิ้วมือจากเลขบัตรของอ่าพันธบัตรใช่ไหม
ครับ
อันเนี้ยคือประหลาดละนะฮะอันเนี้ยคือมุกแต่ต้องบอกว่าแก๊ง
ครับ
call center เนี่ยมีหลายมุกมากๆนะครับ
มุกเยอะมากจริงและ
มีหลายมุกมาก
พอเรารู้ทันก็จะมีมุกใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา
ใช่ครับ
นะครับอาจจะได้ลงไปไม่ทุกอันนะครับแต่จะบอกว่าที่เราพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาทำกันเป็นกระบวนการ
ใช่ครับ
ครับ
คือต้องบอกว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมหรือเรียกว่า organized crime
ไม่ได้ว่าเรียกทำกันคนสองคนเนาะ
ไม่ใช่
เรียกว่าเป็นองค์กรเลยนะครับ
ไม่ได้ทำเล่นๆอ่ะ มาจริงจังเลย
มีทุกแผนก
ครับ
เหมือนเราจัดตั้งบริษัทบริษัทหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับผม อ่ะไปอันต่อไปขออนุญาต
โอเคครับ
ผ่านไปโอ้โหเรื่องนี้นะฮะ
อ่ะหลอกให้ลงทุนฮะ
ลงทุนเนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลายแบบเนาะ
ครับ
เราเริ่มจากการหลอกให้ลงทุนแบบนี้ก่อนแบบแรก
แบบแรกยังไง
ครับ เขาก็จะหาคนที่เราคิดว่ามันน่าเชื่อถือได้
ครับ
นะครับมาชักชวนหรือเข้าไปสมัครในการลงทุนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย
น่าเชื่อถือแบบนี้ไหม
สมมติผมยกตัวอย่างฮะ
แบบนี้ไหม
ดูแบบโอ้โหโปรไฟล์ดีฮะ
เออ
หล่อรวยไฮโซมีเพื่อนเป็นเออ
เออ
เราพูดได้ไหมฮะเนี่ยออกอากาศเนี่ย
มีเพื่อนเพื่อนไฮโซมากคือเขาอยู่สังคมที่ดี
เออ ครับ
เขามีตังอย่างรวย
ครับ
อันนั้นรถเขาใช่ไหม
รถไฮโซขับซุปเปอร์คาร์ตลอด
อันนั้นอันนั้นคือโรงรถบ้านเขา
เขาก็บอกว่าลงรถพันเขาซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
เขาบอกโรงรถบ้านเขา แต่อันนี้คือเขาไปถ่ายมาในห้างรถใครก็ไม่รู้นะ
นะครับ เออ
แต่แต่เขาจะอ้างว่าเป็นรถบ้านเขาประมาณนี้
ครับ
อ่า
การพอน่าเชื่อถือปั๊บเนี่ยเวลามาหลอกเราว่าเฮ้ย
ครับ
มันประสบความสำเร็จนี่นะ
เออ
ในการลงทุนนี้ได้เงินจริง
ครับ
เขารวยขนาดนี้นะครับทำให้เหยื่อรู้สึกว่าเอ้ยฉันลองลงทุนกับเขาดีกว่า
น่าสนใจ
นะครับอันนี้ก็กลายเป็นว่าเราก็เลยหลงเชื่อมุกมิจฉาชีพแบบนี้เพราะเราต้องบอกว่าตัวตนบนโลกออนไลน์ครับพี่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาเป็นคนนี้จริงๆหรือเปล่าหรือคนนี้เนี่ยอาจจะมีตัวตนอยู่จริงก็ได้
ครับ อ่า
แต่ถูกนำมารูปมาใช้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเข้าสู่หัวข้อต่อๆไป
ครับ
นะครับ
โอเค
อันนี้เป็นการลงทุนผมก็ต้องบอกว่าพยายามแล้วกันอย่าไปเสี่ยงกับอะไรที่การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับลองเช็คให้ดีก่อนตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ
ครับ
อ่ะ
อันต่อไปครับ
เรามาดูอีกอันหนึ่งฮะ
หลอกให้รักแล้วลงทุน หรือที่ภาษาตำรวจอ่าเขาเรียกว่า Hybrid Scam
ครับ romance scam ครับอันนี้
นะครับ อ่าคล้ายๆกันผสมกับ
เขายังนะผสม
Romance Scam นะฮะ
ครับ
Hybrid Scam เป็นยังไงครับ ขออนุญาตอธิบายเนาะ
จริงๆ ครับก็อันนี้นะฮะผมต้องบอกว่าการหลอกให้รักลงทุนคล้ายๆกันกับการหลอกลงทุนนะครับแต่อยู่ๆครับจะมีบุคคลที่ไหนก็ไม่รู้
อืม
มาพูดคุยกับพี่นะครับผมไม่ได้มองว่าพี่จะคุยในเรื่องชู้สาวนะ
สมมุติว่าพี่อาจจะไปเจอเขาใน Facebook ใน Tinder หรือในเว็บหาคู่ต่างๆ ก็ไม่รู้แหละ
ครับ
ไปเจอเขาแล้วดูเขาดูหล่อมาก เขาดูเท่
เขาดูดีอ่ะเขาดูดี
เขาดูแบบโอ้เขาดูแบบโอ้เห็นแล้วแบบอืมมัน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 ดูดีเนาะแล้วเวลาคุยเขาก็พูดจาดีอะไรดี
ครับแล้ววันดีคืนดีฮะเขาก็จะมาชวนพี่บอกว่าเนี่ยที่เขามีเงินขนาดเนี้ย
ครับ
เพราะเขาลงทุนมาก่อน
อ๋อ
เขาจะไม่ทำให้พี่ทำเองเขาจะไม่โอนให้ให้พี่โอนเงินให้เขาด้วยนะเขาส่งลิงก์ให้พี่ฮะเขาส่งแอปไปนี่เลยไปแอปนี้เลยเนี่ย
อ่ะ ส่งลิงก์มา ก็บอกว่า
ผมเล่นมาก่อนแล้ว
อ๋อ โหลดแอปนี้เลย อยากรวยแบบผมก็โหลดแอปนี้แล้วคุณก็ไปลงทุนแบบนี้ เนี่ยผมก็มีกราฟมีหุ้นมีอะไรให้ให้คุณดูนะฮะ
อืม
พอกดเข้าไปปุ๊บ สมัครเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเห็นยอดใช่ไหมครับผู้กองไอเราจะเห็นยอดในเว็บนั้นเลย
ครับ
คือเราโอนเข้าไปแสนหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นจริงๆในนั้นแสนหนึ่ง
เห็นเลย ตัวเลขขึ้นมาเลยแสนหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ได้เงินเพิ่มฮะได้ปันผลได้ดอกเบี้ยโหเราก็ยิ่งใส่ฮะ
เออ โอ้
ใส่เงินเพิ่มไปเรื่อยๆครับเพิ่มไปเรื่อยๆท้ายที่สุดครับพอวันหนึ่งเนี่ยอยู่ๆแอปนี้ก็หายไปเลย
ครับ เฮ้ย
ตัวเลขก็หายไปเลยหรือคาอยู่อย่างนั้นพี่บอกพี่จะเอาเงินออกปั๊บเอาออกไม่ได้นะครับ
เออ เออ
แต่อันเนี้ยมันเริ่มจากการที่ว่าเราไปชวนคุย
ครับ
ในลักษณะไหนก็ตามจะเป็นการสนิทเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ตามผมมีเคสตัวอย่างฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะ
เคสตัวอย่างครับ
มีเคสตัวอย่างคนใกล้ตัวผมเนี่ยแหละนะฮะข้ามหรือเปล่า
เดี๋ยวผมเปิดเคสตัวอย่างให้ดู อ่ะอันนี้คือเคสตัวอย่าง
อันนี้ฮะ เคสตัวอย่าง
เคสจริง
ผมต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราถูกหลอกกันด้วยการเป็นตัวตนแบบเป็นใครก็ได้นะครับเคสนี้ฮะคุณพี่ท่านนี้ฮะขออนุญาตปิดปิดหน้าไว้หน่อย สารวัตรของเราฮะสมัยเป็นผู้กองผู้กองเติร์กตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นอยู่ไซเบอร์
อยู่ไซเบอร์ด้วย
ตอนนั้นเป็นลูกน้องสารวัตรแฮม
เป็นสารวัตรแฮมอยู่ตอนนี้เป็นท่านรองแล้วนะ
อยู่แต่ตอนนั้นตอนนั้นลองลองเป็นสารวัตรอยู่นะอ่า
ครับ มิจฉาชีพใช้รูปตำรวจฮะ ไปหลอกนะครับไปหลอกคุณพี่ท่านนี้ฮะ รูปนี้เป็นรูปจริงนะฮะเป็นรูปจริงนะครับ
อ่ารูปผมจริงๆ
แล้วเอาไปหลอกคุณพี่ท่านนี้ในการลงทุนครับ คุณพี่ท่านนี้โดนไป
เจ็ดแสนบาท
เจ็ดแสนคือพี่เขาเกษียณแล้วขออนุญาตนี้นะฮะเกษียณแล้วเงินที่เก็บมาทั้งหมดฮะ หมด หมดเลยนะครับวันดีคืนดีที่รู้เรื่องเนี่ยเพราะว่าคุณพี่ท่านนี้เดินทางมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาหาผู้กองเติร์กตอนนั้นนะฮะ บอกว่าตามลงมาเลยเนี่ยผู้กองเติร์กเนี่ย
ครับ
มาหลอกฉันพี่เขาว่าไงบ้างฮะ
เขาบอกว่าคุณมาหลอกเอ้ยมาหลอกโอ้ยวันนั้นเขาจะบวกผมเต็มๆเลยนะ
โวยวายมาเลยนะฮะโวยวายมาเลย
โวยวายเลยโวยวายเลยแต่โอเคพอผมเห็นปุ๊บผมก็พอจะพอจะประเมินสถานการณ์ได้ว่าน่าจะประมาณไหนก็คุยตกลงกันปุ๊บคุยกับอ่าพี่พี่พี่เขาครับก็เลยชัดเจนว่าพี่เขาโดนเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพละวันนั้นก็เลยอ่าอ่าตอนนั้นก็ไล่เส้นเงินอะไรให้แต่แน่นอนครับว่า ไล่เส้นเงินเนี่ยเงินมันออกกระจายออกไปเป็นใยแมงมุมละนะครับก็พยายามพยายามอยู่ในกระบวนการที่จะตามให้อย่าง
ครับ
เต็มที่นะครับตอนนั้นนะครับก็
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแต่ตอนนี้ก็ได้ได้มีมีการเฉลี่ยทรัพย์บางส่วนเป็นอยู่ในกระบวนการนะฮะตอนนี้ ก็จะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าลักษณะนี้คือเขาเจอกันในแอปหาคู่แต่เวลาคุยเนี่ยเขาไม่ได้คุยในเชิงชู้สาวขนาดนั้นนะ
อืม
พอผมอ่านแชทเนี่ยไม่ได้เจอในคุยในเชิงชู้สาวขนาดนั้นคือเขาบอกว่า
คุยแบบให้ความสนิทสนม
ใช่ชวนสินมให้ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็บอกว่าแนะนำว่าลงทุนแอปพลิเคชันนี้สินะครับ แค่นั้นเองเขาก็คิดว่า ก็ไม่ได้ลงทุนผ่านกับคนนี้เขาส่งลิงก์มาให้อะไรมาให้นะครับสุดท้ายก็เลย
อืม อืม
จนแบบรู้สึกว่าไม่ได้เงินคืนก็ยิ่งโอนไปมีเทคนิคอะไรเงี้ยพอไม่ได้เงินคืนปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มเอะใจขึ้นมาละนะครับมันก็เลยเป็น ทำให้เขาเอะใจว่าเขาเนี่ยน่าจะโดนหลงกลมิจฉาชีพแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะรู้จักใครในโลกโซเชียลเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายเพราะว่าคำว่าไม่รู้หน้าไม่รู้หน้าไม่รู้ใจเนี่ยนะครับเป็นคำที่ นิยามได้ดีมากนะครับในสื่อสังคมออนไลน์ของเราในยุคปัจจุบัน
ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเคสจริงต้องขออนุญาตเอามาด้วยนะครับผม
นะครับ ครับ ครับนะแล้วก็อีกอันหนึ่งครับขออนุญาตสั้นๆนะครับก็คือ ในในคดีนี้นะครับก็คือ มีคนหนึ่งนะครับอ้างเป็นอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงจริงๆในเรื่องของวงการการลงทุนปลอม
ครับ
Facebook อาจารย์เป็นเพจจากนั้น ปลอมไลน์นะครับแล้วก็ให้คนเนี่ยเข้ามาเป็นแบบโอ้โหเป็นกลุ่มเลยครับตั้งเป็นกลุ่มเป็นแบบมีการโคชชิ่งสอนการลงทุนนะครับ สุดท้ายครับปลายทางก็คือมิจฉาชีพแล้วก็คือ โกงไปนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์
จริงๆอันเนี้ยโดนกันเยอะนะครับผมต้องเรียนว่าจริงๆโดนกันเยอะมากเลยนะครับ
จริงนะครับ
ล่าสุดผมไปบรรยายกันของกรมประชาสัมพันธ์ที่ร่วมกับหลายๆองค์กรเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีพี่ท่านหนึ่งเคยโดนในเคสแบบเนี้ยนะครับคือการเข้ากลุ่มไปแล้วเขาก็จะหลอกเรานะฮะว่าเฮ้ยได้เงินคนนั้นได้เงินแต่กลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มแบบ Open Chat พี่พี่รู้ว่าคนนี้โดนโกงพี่ไม่สามารถเข้าไปเตือนเขาได้แล้วว่าเฮ้ยคุณโดนโกงนะกลุ่มนี้ปลอม
มันเตะเลย
พอเขาจะเตะคุณออกเลยเขาจะให้คุณ leave group ออกไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนลงทุนนะฮะดูให้ดีก่อนนะครับอันนี้ผมเตือนได้ประมาณนี้ละกันเป็นแนวทางในการป้องกันนะครับผม
อืมครับ ใช่ครับ ครับเพราะว่าในกรณีนี้นะครับ มิจฉาชีพเนี่ยใช้เลียนแบบแอปพลิเคชันที่มีตัวตนอยู่จริงแล้วมีอยู่จริงใน App Store กับ Play Store นะครับแต่ตอนเขาส่งลิงก์เนี่ยเขาไม่ได้บอกให้ไปโหลดใน App Store ครับเขาทำลิงก์นอก Store มาให้กด Download ไปนะครับซึ่ง ผู้เสียหายเนี่ยก็คิดว่าเป็นแอปที่มันมีชื่อเสียงจริงๆแหละนะครับแล้วพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาปั้นอะไรทุกอย่างให้เหมือนกันเลยนะครับคือการปลอมโฮมเพจนะครับ
ครับอย่างอันนี้ก็เสียหายเป็นสิบกว่าล้านเลยนะฮะ
ครับอันนี้สิบกว่าล้าน
เยอะมากนะครับ อ่ะก็อาจจะมาเป็น
อ่ะ
เอ ไอ หลอกอย่างนี้
เอ ไอ ก็ทำได้ ต้องบอกครับว่าพอเป็นเทคโนโลยีปุ๊บเราก็สามารถสร้าง เอ ไอ ได้
ครับ
นี่ฮะดูหน้าจริงๆหน้าตาจริงโคตรจีนเลย แต่สามารถทำให้เป็นเกาหลีได้ทำให้เป็นฝรั่งได้แล้วเปิดกล้องคุยให้ดูน่าเชื่อถือ
อืมเดี๋ยวนี้มีขยับปากได้ด้วย
Deepfake
อ่า
อ่า Deepfake นะครับ ทำได้ดังนั้นนะครับเราอย่าเชื่อใจเทคโนโลยีเราต้องอ่าระมัดระวังแล้วเอ๊ะนิดนึงนะครับบอกลูกบอกหลานบอกญาติพี่น้องด้วยนะครับว่า
ครับ
มิจฉาชีพใช้วิธีนี้นะครับ อ่ะทีนี้ครับพวกไอ้ romance scam
ครับ เมื่อกี้
เคยโดนไหมครับเคยโดน romance scam ไหม
ผมไม่เคยแต่ผมจะบอกว่าด้านหลังเนี่ย
อ่า
พี่ๆครับอันนี้คือปลอมนะฮะ
อันนี้คือปลอมหมด
ผมจะบอกจริงๆทีมผมเนี่ยจริงๆมีกากินังมีสามคนมีน้องน้องแพรวอีกคนนึงแต่ว่าน้องแพรวอยู่โรงพยาบาลนะครับป่วยเลยไม่ได้มาด้วยกันนะครับรูปนี้เป็นรูปของผู้กองแพรวจริงๆนะครับทำเพจเตือนภัยกับผมเนี่ยแหละ
อ่า
แต่มิจฉาชีพเอาไปทำฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram เยอะไปหมดนะครับผมต้องบอกว่าปัจจุบันนะมิจฉาชีพใช้รูปตำรวจทหารหรือบุคคลที่น่าเชื่อถือเนี่ยไปปลอมแปลงแบบนี้
คือ คือการปลอมง่ายมาก
นะฮะ
ผมขอแค่หนึ่งนาทีอ่ะผมปลอมพวกพี่ๆได้เลย
อืม
แล้วก็ไปคุยกับใครก็ไม่รู้เอาไปสร้างความเสียหายยังไงก็ไม่รู้นี่ฮะอันนี้มีคนส่งเข้ามาให้ หน้าอย่างจีนแต่ชื่อแจ็คสันมิคาเอล
ใช้รูปสารวัตรเติร์กนะฮะ
อ่า
แล้วก็มาทักว่าสวัสดีคนสวยเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
นะ
หวานเหลือเกิน
มาถึงสวัสดีขอบคุณแฟนๆที่ดีของฉันมากภาษามันแปลกๆนะพี่ๆเห็นไหมฮะว่าภาษามันแปลกๆอันนี้เนี่ยก็อาจจะ
เอ ไอ ไหมฮะ
อนุมานได้ว่าอาจจะเป็นต่างชาติ
ใช่
ที่ใช้ translate มาในการที่แปลจากภาษาอื่นเป็นภาษาไทย
แต่รบกวนใช้ชื่อกับหน้าให้มันเข้ากันหน่อยเนาะมันมันดูมันดูไม่ใช่เลย
ก็ อาจจะเป็นอาจจะเป็นชาวจีนที่มีชื่อฝรั่ง
อ่ะ อันนี้ก็เป็นตำรวจนะครับก็คืออ่ารองผู้กำกับท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเพื่อนกับ
ลองแฮมเนาะ
อ่าผู้กองอ่า
ลองแฮมก็โดนเยอะอยู่นะผมได้ยินอยู่
ท่านรองแฮม ท่านรองแฮมเยอะครับโดนปลอมเยอะมาก
ถ้าลองแฮมก็มีเยอะอยู่นะฮะ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาตอนช่วงเสวนานะฮะเดี๋ยว
ครับ
ท่านรองเนี่ยจะมาอธิบายว่ามันจะมีวิธีป้องกันยังไงได้บ้างกับพวก Facebook ปลอมพวกนี้ซึ่งมันระบาดแล้วมันก็
ครับ
เยอะมากๆนะครับและบางครั้งเรา
ใช่ครับ
report ไป ก็ไม่ ก็ไม่ผิดต่อมาตรฐานชุมชน
อ่ะ
report ไม่ได้อีกแล้วมิจฉาชีพที่เป็นตัวปลอม
ครับ
มาบล็อกตัวจริง
ใช่ฮะผมก็โดนนะมันบล็อกเราไปหาเนี่ย
นึกออกไหมฮะ
คือจะมีผู้หวังดีฮะส่งมาบอกเราตลอดว่า
อ่า
พี่พี่โดนปลอมนะอันนี้ account ปลอมส่งมาให้เราแต่เราไปเข้าไป
แต่พี่เข้าไปไหม
search ฮะ
อืม
ไม่เจอเพราะอะไรครับมันบล็อกเราฮะ
อ่า
มันบล็อกเราเลยว่าให้เราหาไม่เจอแต่มันเอารูปเราไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องมาเตือนกันนะครับในการที่จะเผยแพร่รูปปัจจุบันเนี่ยมันขโมยรูปแล้วเอาไปสร้างตัวตนกันได้ง่ายมากนะครับ
ครับ ใช่ สมมติถ้าพี่พี่โดนปลอมนะฮะ เวลาที่พี่จะไปแจ้งความนะครับ พี่แคปอย่างเดียวไม่พอนะฮะผมขอให้พี่กด copy ยู อาร์ แอล ที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆลายนิ้วมือของฟุตปรินท์ของทางโลกเทคโนโลยีนะฮะเขาเรียกว่า ยู อาร์ แอล ข้างบนนะฮะก๊อปไปด้วยนะครับไม่ว่าถ้าพี่สมมติว่าพี่แคปรูปอย่างเงี้ยเขาเปลี่ยนชื่อเนี่ยเราก็จะหาไม่เจอแต่ถ้าเป็น ยู อาร์ แอล เนี่ยมันจะเป็นเหมือน ไอ ดี ประจำตัวนะฮะขอให้ copy ยู อาร์ แอล ไปให้ทุกเคสนะครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็นปลอมนะฮะ
อืม
ก็ต้องบอกว่าเราจะรู้จักใครบนโลกออนไลน์นะฮะ พอปลอมแล้วเนี่ยมันจะตามมาด้วยการยืมเงินนะฮะ
อ่า
ยืมเงินบ้างขอเงินบ้างนะครับยืมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเราไม่ถ้าเสี่ยงเนี้ยเราไม่ต้องเอาเลยดีกว่าไม่ต้องคุยนะฮะไม่ต้องคุยไปเลยดีกว่า
อืมครับ
นะครับพยายามป้องกันตัวเองไม่ให้เมื่อถ้าสมมติพี่คุยเล่น นะครับพี่คุยเล่นๆเนี่ยพี่คุยได้แต่เมื่อไหร่ที่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องผมแนะนำว่าอย่าไปคุยเลยดีกว่า
เรื่องลงทุนด้วยเนาะ
นะครับไม่ว่าจะลงทุนหรือการยืมทั้งหมดนะครับผม
ครับ ขอให้ระวังนะฮะอ่ะทีนี้ฮะเป็นเรื่องของลายปลอมบัญชีปลอมเฟซปลอม
โอเค ครับ คล้ายๆกันกับที่เราพูดกันนะครับ
คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ